วันนี้ไปตลาดได้ตังทอนมาครับ เป็นแบงก์ยี่สิบรุ่นเก่าครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ โอ้ น่าสะสมครับ เพราะว่าเลิกผลิตแล้วครับรุ่นนี้ครับ ข้างหลังสิเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับนี่ครับ นี่นะครับ สวยครับ สวยสวย สภาพยังดีอยู่ครับ แต่ผ่านการใช้งานมาแล้ว สภาพยังดีอยู่ครับ นี่ครับ น่าสะสมครับ เพราะว่าหายากแล้วครับซุมื้อนี้ สิมีแต่รุ่นใหม่ออกมาครับ รุ่นนี้หายากมากครับผม แบงค์ยี่สิบบาท เป็นกระดาษด้วยครับ เนื้อกระดาษ รัชกาลที่เก้า ข้างหลังเป็นพ่อขุนรามคำแหงครับ ครับ